สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Gun Review วันนี้เราจะมารีวิวปืน FN FAL ใน Standoff2 กัน ปืนนี้จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ก็ไปดูในคลิปอะครับ มาเริ่มที่ recoil กันเลยนะครับ FN FAL จะค่อนข้างดีดเป็นเส้นตรงและเลี้ยวซ้ายไปก่อนขวานะครับ เขาจะเลี้ยวซ้ายไปก่อนขวานะสำหรับแรงดีดของปืนนี้ ซึ่งค่อนข้างจะ แปลกๆนิดนึงนะเพราะปกติมันจะซ้ายไปก่อนขวานะฮะ ถ้าคุมปืนดูมันก็จะได้ประมาณนี้ คุมปืนโคตรกากเลยกู ก็อย่างที่เห็นนะฮะ มันค่อนข้างจะตรงเกาะกลุ่มประมาณไม่10นัดนะฮะจะเกาะกลุ่ม นั่งยิงนะครับ ก็ recoil ลดลง อยู่พอสมควรนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังดีดเหมือนเดิม ก็ดีดเหมือนเดิมดีมันจะดีดไปขวาไงวะ ถ้าคุณนั่งแล้วก็ยิงพร้อมกันเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่ากระสุนเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในระดับ3จังหวะนะฮะ ก็คือตอนยืนแล้วก็ค่อยๆนั่งเนี่ย กระสุนจะแบ่งออกเป็น3เขตเลยนะฮะ อ่ะ อย่างนี้เลย นะ ก็โหมีระยะห่างก็พอสมควรอยู่นะ ก็กะหัวดีๆเหมือนกันฮะ มาต่อกันด้วย damage กันเลยนะครับ ระยะ 5 เมตรไม่ใส่เกราะใส่หมวกนะครับ จะทำ damage อยู่หัวอยู่ที่ 128 อก 32 ท้อง 37 และขาที่ 25 ระยะที่ 20 เมตร หัวที่ 127 อกที่ 31 ท้องที่ 36 และขาที่ 24 ระยะ 25 เมตร damage ที่หัวอยู่ที่ 124 อก 31 ท้อง 36 ขา 24 ต่อมาใส่เกราะระยะ 5 เมตร หัวที่ 93 อก 24 ท้อง 27 และขาที่ 18 ในระยะ 20 เมตร หัวที่ กูยิงผิด 92 อก 23 ท้อง 26 ขาที่ 18 ระยะ 25 เมตร หัวที่ 90 อก 23 ท้อง 26 ขา 18 โคตรเบาเลยเหี้ย FN FAL เป็นปืนที่อยู่ในฝั่ง T size ราคา 2,000 ถ้าจะให้ผมอธิบายปืนนี้มันก็คือ AK แต่แม่ง slow life ชิบหาย ก็ดูการ reload นะฮะ ปราณีตชิบเป่งเลย แต่ถ้าถามว่า patch แรกๆ ปืนนี้ที่มันมาใหม่เนี่ย มันดีไหมครับ ผมขอพูดว่าเป็นปืนที่ <laughs> จะพูดยังไงดีอ่ะมัน ข้อดีของปืนนี้คือมันเจาะเกราะดีฮะ แต่ว่าข้อเสียคือ damage มันโคตรน้อยเลย damage มันแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ย คือมันเจาะเกราะทีละ10นะครับ นัดปืนกระบอกนี้มันเจาะเกราะทีละ10แต่ว่า damage เนี่ย Assault Rifle ผมว่าช่องนั้นผมว่าใช้ UMP ดีกว่าไอ้ปืนนี่อีกอะ แต่จริงๆปืนนี้ damage ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับ แต่ถ้านับใน patch นั้นคือไม่ค่อยมีคนใช้อะคือน้อย <laughs> มันน้อยมาก ถึงราคามันจะถูก 2,000 ถูกอะเออถูกนี่หว่าที่ฝั่งโจรซื้อของง่ายกว่าตำรวจอีกเหี้ย แต่ก็นะครับ เวลาอยู่ใน gunfight การใช้ timing reload นี่ถือว่าวัดที่เป็นชี้ตายได้ระดับหนึ่งเลย แต่หลังจาก patch ล่าสุดนี่ก็ทำให้ปืนนี้ค่อนข้างจะน่าเล่นขึ้น ก็น่าเล่นขึ้นนั่นแหละ ก็คือว่ายิงแรงขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ damage หัวก็ดีขึ้นอ่ะ มันไม่ได้แบบว่า damage มัน bug อย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีอยู่ให้เห็น บางครั้งก็มีปัญหาเรื่อง reload เนี่ยแหละ ก็มันก็ไม่แปลกมันช้าอยู่แล้วนะ แต่ก็ถ้าพูดถึงเรื่องเจาะเกราะก็เกมนี้ใครสนเรื่องเกราะล่ะครับ ก็นะครับซื้อเกราะมาก็เหมือนไม่ได้ใส่อะฮะ โดนยิงก็ไม่กี่นัดก็ร่วงเหมือนกันครับ ถ้ายืนโง่นะครับ หรือไม่ก็โดนหลอยก็2อย่าง <laughs> ถ้าเรื่องเทคนิคการยิงผมว่า ก็ยิงหัวฮะ ก็ยิงหัวตามด้วยตัวก็ได้นะครับ มันก็ แรงกันแหละ100กว่า แต่ถ้าคุณนั่งแล้วก็ ยิงพร้อมกันเนี่ย คุณอย่าลืมครับ การยิง3จังหวะ เอ้ย ไม่ใช่3จังหวะ การกระสุนกระจายแบบ3จังหวะแบบเป็นเส้นตรงอ่ะ ผมน่าจะเหี้ยแล้วอธิบายไม่ถูกครับ แต่ว่ามันคือถ้าไม่รู้ก็คือกลับไปดูไอการรีวิว recoil ตอนต้นคลิปได้เลยฮะ ก็นั่นแหละฮะ ก็ไม่รู้อธิบายยังไงเหมือนกัน มันก็ยากแหละแต่ว่า มันค่อนข้างจะโดนหัวง่ายเหมือนกันนะ แค่กะหัวดีๆนะครับ กะระยะหัวกับกระสุนดีๆ ก็นั่นแหละหัวแตกได้เสมอ ก็สำหรับตอนนี้สำหรับปืน FN FAL เนี่ย ผมก็ว่าน่าจะมีอยู่แค่นี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรต้องบ่นเยอะกับปืนกระบอกนี้ ก็มันก็บ่นกันเรื่อง reload ก็ซึ่งก็บ่นหลายรอบแล้วก็ช่างหัวแม่งเหอะ เอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นปืนอะไร ก็ลองกดติดตามดู หรือไปทักเจ้าของเพจหรือเฟซก็ได้นะ แต่ก็อย่างที่รู้ก็รู้กันนะจากคลิปที่แล้วก็คือมันก็ไม่อ่านหรอก มันก็ไม่อ่านหรอกฮะ มันก็มีธุระของมันอยู่ ก็นะครับ กดไลค์กด sub กันตามสบายใจคุณ แล้วก็เจอกันครั้งต่อไปวันไหนไม่รู้ ก็วันว่างๆฮะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ